Jazz GK 1.5S Auto ปี 2016 จดทะเบียน 2017 ครับ เปิดฝากระโปรงรอไว้แล้ว มาใส่กันเลยดีกว่าครับ คานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมฝากระโปรงเดิมเดิมสติกเกอร์ต่างๆโน่นนี่นั่นอยู่ครบครบรูกลมๆตามสูตร ซุ้มเดิมซอกเดิมคานเดิมเดิม ไม่เคยแก๊ส คันนี้ปี 16 จดทะเบียน 2017 book service ครบ กุญแจครบ 2 ดอก ผมเนี่ยชอบลืมแจ้งราคานะครับ แจ้งราคาก่อนเลย ดูอ่ะติ๊กเกอร์ถ่ายยัง โอเค แจ้งราคาก่อนเลยครับ 418,000 บาท 418,000 บาทสำหรับลูกค้าซื้อผ่อนกันตังมา 14,000 ส่ง 6 ปี เดือนละ 8,170 บาท รถที่เต็นท์ทุกคันไม่ใช่แค่คันนี้ เราแกะตะเข็บให้ดูแบบนี้ทุกคัน เพื่อให้ลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับ ที่ซื้อผ่านออนไลน์เนี่ยได้เห็นเลยว่า เฮ้ย ไม่มีชนเบา ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้น อ่ะโอเลยเอ้ยเข้าไปถ่ายภายในและอย่าลืมถ่ายเพจด้วยครับ สีเดิม Honda เลยครับ AH 578ครับ สีขาวที่ไม่ใช่ขาวมุกจะเป็นเบอร์สีนี้ทั้งหมดกำตังมา 14,000 ส่ง 6 ปี เดือนละ 8,170 บาท นี่ไม่ได้พูดว่ารถสวยอย่างเดียว แกะให้ดูด้วยเนาะนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับ หรือที่พี่ๆหลายๆท่านนะครับ เรียกว่ามาร์คเนี่ยอยู่ครบถ้วนครับอ่ะเข้าไปถ่ายภายในอะไรต่างๆ ตามสบายครับ เบาะยังแข็งปักๆอยู่เลยครับนี่ครับนี่ครับ แต่ขออนุญาตไม่ต้องมานั่งสาธิตว่าปรับเบาะได้ 35 แบบ 69 แบบอะไรทั้งหลายนะครับ มันเสียเวลาเพราะมันเป็นข้อมูลที่ผมว่ามันหาไม่ยากใน Google อะครับเนาะแม็กนะครับแม็ก15 ยางมิชลิน คราวนี้ฝาท้ายมา คือผมว่ารู้ทั้งโลกแหละว่าเนี่ยฝาท้าย โอเค ต่อรางน้ำเวลาดูสมมติดูท้ายรถนะ โดยเฉพาะรถที่เป็นแฮชแบ็กแบบนี้นะครับนิสสันมาร์ชยาริสอะไรพวกนี้นะครับ ดูรางน้ำอะไรต่างๆ เดิมเดิมนะครับ เดิมเดิมเดิมนี่เดิมเดิมนี่ด้วยเดิมเดิมและขออนุญาตก้มดูก่อนเต็มที่ครับเต็มที่ <laughs> ต่อครับ ก้มต่ำนิดนึง เพื่อที่จะให้ดูอะไรรู้ป่ะ ดูตะเข็บท้ายรถว่ามันเดิมๆนะ
3 นาที
3 นาทีเนาะถ้าเป็นมาม่าไม่ต้องต้ม นี่3ชั้น รบกวนนะครับ ดูนิ้วผมนะ นี่นะ นี่ครับ
เหมือน
เห็นไหม ไอ้ซีลขาวๆอะครับเหมือนวิปครีมเนี่ยครับก็คือเป็นกาวเดิมๆของโรงงานครับ ถ้าเกิดรถสมมุตินะอธิบายง่ายถ้ารถตุ้มต้ามมา ไอเนี่ยเวลาทำมามันยังไงก็ไม่เหลืออุ๊ยขอโทษเดินผ่านกล้องครับขอโทษครับ และเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันแต่ก่อนอื่นใจเย็นๆนี่ นี่ครับ เม็ดอาร์คมาร์คต่างๆอยู่ครบถ้วนผมมีปี 2014 อีกคันเพิ่งติดจองไป ปี 14 ขาย 398 แต่ติดจองไปแล้วคันนี้มาใหม่ 16.17 16.17 ขาย 418 นี่ครับเม็ดอาร์คมาร์คต่างๆอยู่ครบถ้วนรบกวนครับเข้าไปถ่ายภายในถ่ายเลขไมล์ ตามสบายไมล์แท้ๆ 65,000 กว่ากิโล คิดง่ายๆครับทำไมไม่แท้ไม่โง่ถ่ายแบบนี้หรอกครับจะไปถ่ายทำไมให้มันเป็นหลักฐานคิดง่ายๆครับค้าขายตรงๆอยู่แล้วครับ เดี๋ยว ต้องทำท่าขับไหมคงไม่ต้องอะเนาะ คงไม่ดีเนาะโอเค โอเคเจอกันหน้ารถ แบล็คลิสซื้อได้ไหมรู้ว่ากำลังจะถามแบล็คลิสซื้อได้แต่ต้องดาวเยอะบอกตรงดาวเกินแสนนะครับดาวเกินแสนผ่อน 6,000 กว่าบาทถ้าแบล็คลิสโอเค เบอร์โทรพี่อ้นครับ 081-485-0000 หรือโทรหาเอโอเล่ก็ได้ครับ 0994477051 ครับ รถบ้านโลมาน้อยครับกด Google Map มาก็เจอรถบ้านโลมาน้อยชื่อเต็นท์รถนะครับไม่ใช่ชื่อสวนสัตว์ครับสวัสดีครับพี่